หลายคนเนี่ยเวลาอยากจะซื้อคอมสักเครื่องนึงเนี่ยแต่ไม่มีความรู้ใช่ไหมครับเราจะซื้อคอมประกอบมาเนี่ยโอ้โหเวลาเครื่องมีปัญหาเนี่ยยุ่งยากปวดหัววุ่นวายมากไหนจะต้องยกไปหาร้านอีกนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจัดสเปคมาเนี่ยมันลงตัวหรือเปล่าและผมเชื่อได้ว่าใครหลายๆคนที่ซื้อคอมพิวเตอร์มาเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปใช้งานอะไรกันหนักมากมายเอามาใช้แบบงานสำนักงานงานแบบในออฟฟิศนะครับเวลาเครื่องมีปัญหาก็อยากได้บริการ on-site service ซึ่งตรงนี้ผมแนะนำเลยนะครับว่าการที่ซื้อคอมแบรนด์หรือว่าคอมเซ็ตเนี่ยมันตอบโจทย์มากกว่าเพราะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปยุ่งวุ่นวายเขามีช่างบริการให้จนถึงบ้านเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับวันนี้เรามีคอมพิวเตอร์เล็กๆน่ารักน่ารักแต่สเปคเนี่ยต้องบอกเลยว่าแรงใช่เล่นนะครับแค่ดูโลโก้ด้านหน้าเนี่ยเขาก็เขียนคำว่าแรงมาแล้วนะเนี่ย
Wait a minute. Who are you?
เอามือปิดไปที่ใช่เลยนะครับ <laughs> อันนี้หยอกนะครับเป็นแบรนด์จากทาง MSI นะครับเครื่องนี้ต้องบอกเลยว่า MSI เขา set position เอาไว้สำหรับคนที่แบบต้องการคอมพิวเตอร์ที่เน้นในเรื่องของความแรง CPU เป็นหลักนะครับเอาไว้สำหรับการประมวลผลหรือบางคนบอกว่าช่วงนี้เริ่มต้องมีการใช้งาน AI แต่ว่าต้องการความปลอดภัยที่สูงขึ้นนะครับการใช้งาน AI บนคลาวด์เนี่ยมันก็มีโอกาสเสี่ยงข้อมูลหลุดรั่วไหลได้นะครับแต่ถ้าสมมติคุณสามารถทำงาน AI ใน local ได้เนี่ยมันก็ปลอดภัยมากกว่าใช่ไหมครับเครื่องนี้เขาก็เลยทำสเปคออกมานะครับแน่นอนเครื่องนี้มันไม่ได้ออกแบบมาไว้สำหรับเล่นเกมอะไรขนาดนั้นแต่การทำงานทั่วๆไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแรงมากนะครับนี่คือเจ้าตัว MSI Pro DP80 AI นะครับมีชื่อต่อท้ายคำว่า AI นี่ก็คือมาได้แบบใช้งาน AI แน่ๆแล้วตัวนี้เขายัด CPU ที่เป็นตัว Intel Core Ultra 7 265 นะครับแล้วก็ยังมีการ์ดจอที่เป็น RTX 3050 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว RAM เนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมด 16 กิกด้วยกันนะครับจะเป็น RAM แบบ8 กิกจำนวน 2 แถวด้วยกันแต่ว่าถ้าคุณบอกว่า 16 กิกยุคนี้น้อยไปเนี่ยคุณก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเข้าไปได้นะครับคุณสามารถไปซื้อแบบ32คูณ32 64คูณ64อะไรเงี้ยสามารถเอามาใส่ได้โดยตัวเครื่องเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องถอดตัวเก่าออกถ้าเราลองแกะดูเนี่ยด้านในเขาจะมีสล็อตแรมทั้งหมด4แถวด้วยกันนะครับก็คือคุณซื้อมาใส่เพิ่มได้เลยอาจจะซื้ออีก32กิกเข้ามาใส่รวม16กิกกลายเป็น48กิกอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ในส่วนตัว SSD เครื่องนี้นะครับเขาจะใส่มาที่ความจุ1 TB ด้วยกันก็ใช้งานน่าจะเหลือแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเครื่องนี้เขา built-in มาให้ดูหน้าตาเล็กๆรีดๆอย่างนี้นะครับสามารถรับ Wi-Fi ได้เขามีการ์ด Wi-Fi และเขาซ่อนเสาไว้ใน body ตัวเครื่องเลยนะครับทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องต่อเสาอากาศให้มันเกะกะยุ่งยากตัว Wi-Fi เนี่ยเขาใส่เป็น Wi-Fi 7 แต่ไอ้พวกนั้นอ่ะมันเป็นแค่การเชื่อมต่อผมอยากจะให้ดูฟังก์ชันด้านหน้าเคสก่อนตัว MSI เครื่องดูเรียบเนียนนะครับหนึ่งเลยมี card reader อันนี้ผมชอบมากเพราะว่าคนที่แบบทำงานทั่วๆไปอ่ะน่าจะถูกใจเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัว card reader อ่านแยกอีกแล้วนะครับมีตัว SD card reader micro SD card นะครับ USB Type C ความเร็ว 10 กิกนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว USB Type A 5 กิกจำนวน 2 พอร์ตมีตัวแจ็ค 3.5 มิลเอาไว้เสียบหูฟังกับไมโครโฟนนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องพร้อมไฟบอกสถานะว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยทำงานอะไรยังไงอยู่นะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้นี่คือกิมมิคที่ผมเชื่อได้ว่าตอนแรกที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยไม่รู้ครับว่ามันคืออะไรแต่ถ้าคุณลองกดปุ่มนี้เข้าไปปั๊บ คุณจะรู้ทันทีว่านี่คือได DVD ROM นะครับเขายังคงมีได DVD ROM มาให้เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าสำนักงานหรือพื้นที่การทำงานเช่นแนวราชการอะไรอย่างเงี้ยยังคงต้องมีการใช้งานในส่วนของตัวที่อ่าน CD ROM หรือว่า DVD อยู่แล้วนะครับเขาก็เลยใส่มาให้ด้วยก็เป็นตัวการ์ดเล็กๆ แล้วเขาแบบรีดออกมาให้ดูแบบ เหมือนเครื่องเดียวกันเลยแบบดูไม่ออกว่ามันคือตัว DVD ROM อันนี้ผมแอบชอบเหมือนกันนะคือมันแบบดูมินิมอลมินิใจมากๆทีนี้เรามาลองดูในเรื่องของการเชื่อมต่อด้านหลังกันนิดนึงละกันนะครับอ่ะตอนนี้ผมเปิดเครื่องไว้อยู่เดี๋ยวผม shutdown เครื่องก่อนปิดคอมเสร็จปุ๊บเรามาดูด้านหลังกันครับว่ามีพอร์ตอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูไส้ในเครื่องนี้กันเลยเพราะว่าคอม All in One ผมก็รื้อแหลกเหมือนกันนะครับด้านหลังพวกพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยมีมาให้ค่อนข้างครบนะครับมีพอร์ตคอมมาให้ด้วยบางคนเนี่ยทำงานแบบเฉพาะทางยังคงต้องใช้พอร์ตตัวนี้อยู่นะครับมีพอร์ต HDMI on board มีพอร์ต Thunderbolt นะครับมีตัว HDMI Display Port on board มาให้มี USB Type A Type A ที่เป็น 2.0 แล้วก็ Type A ที่เป็น 3.0 แบบ 10 กิก 3 ช่อง พอร์ต LAN 2.5 กิกแบบ Dual ผมบอกแล้วเครื่องนี้คือออกแบบมาไว้สำหรับสำนักงานแบบคนที่ต้องใช้ทำงานจริงๆ เพราะว่าพวกอะไรที่แบบไม่ได้เกี่ยวข้องต่อการทำงานเขาไม่ได้ใส่มาแต่อะไรที่สำคัญอย่างเช่น Dual LAN พอร์ตคอมอะไรพวกเนี้ยมีใส่มาให้หมดนะครับ แล้ว HDMI นี่ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เมื่อกี้พูดไปลืมบอกเลยมี HDMI 2 ช่องเลยนะเนี่ยสำหรับ on board แล้วการ์ดจอดู HDMI HDMI Display Port อันนี้คือต่อออกได้หลายจอมากเลยเนี่ยแบบมีช่องมาให้เยอะเพราะว่า CPU ที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นตัว Intel Core Ultra 7 แล้วไม่ได้เป็นรหัสตัว F หมายความว่าไอตัวเมนบอร์ดตรงเนี้ยมันสามารถใช้ช่องเพื่อแสดงผลภาพออกมาได้นะครับ เอาไว้แบบต่อหลายจออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วน power supply จะอยู่ด้านล่างเป็น power supply ไซส์เล็กๆนะครับเรียกว่า minimal แต่มันสามารถรองรับในการจ่ายไฟได้ ทีนี้ตัวเครื่องด้านข้างนะครับเขาก็จะมีรูสำหรับระบายอากาศนะครับ มีช่องมาให้แล้วก็ถ้าเราลองสไลด์เปิดออกมาฟ้าบนะครับ ตรงนี้ด้านใน โอ้โห แน่นมาก อันนี้ผมใช้คำพูดว่าแน่นแล้วก็ใส่มาแบบเรียบเนียนสวยงาม อย่างแรกเลยผมอยากจะให้ดู power supply กันก่อน power supply เนี่ยแบรนด์มียี่ห้อของดีนะครับ ตัวนี้จะมีกำลังไฟนะครับอยู่ที่ 300 วัตต์ด้วยกัน แต่ว่าเขาไม่มีแจ้งบอกนะว่ามันผ่านมาตรฐาน 80 plus หรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะผ่านมาระดับหนึ่งแหละ เรื่องการประหยัดไฟอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีเขียนบอกไว้ ตัว CPU ระบายความร้อนโดยพัดลมนะครับ มี heatsink ระบายความร้อนตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นได DVD ROM ที่เขาใส่ built in เข้าไปอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็การ์ดจอตัวนี้จะใช้งานเป็นการ์ดจอ low profile ถ้าเกิดอนาคตคุณอยากจะอัปเกรดเปลี่ยนการ์ด คุณจะต้องซื้อการ์ดจอที่เป็น low profile เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถติดตั้งได้ และพื้นที่การติดตั้งเนี่ยเขาคำนวณมาอย่างดีแบบแน่นเอียดเป๊ะมากนะครับ ในเรื่องของ M.2 มีช่องด้านบนนะครับว่างอยู่ 1 ช่องแล้วก็ตัวที่ติดตั้งตอนนี้เนี่ยอยู่ใต้การ์ดจอพอดีเลย มันจะมี 2 ช่องช่องที่อยู่ใต้การ์ดจอช่องตรงนี้ดังนั้น หมายความว่าถ้าสมมติ1 TB คุณใช้งานไม่เพียงพอ คุณยังสามารถติดตั้ง M.2 อัปเกรดใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยเครื่องนี้จะมีอยู่ 2 อย่างที่พิเศษกว่าคอมทั่วไป 1 เลยก็คือเขาจะมีสวิตช์ตรงนี้ครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่เขาบอกว่าเอาไว้ตรวจจับว่าตอนนี้เคสคอมพิวเตอร์มีการเปิดหรือปิดฝาครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกข้อมูลความปลอดภัยนะ บางคนแบบมีใครแอบรื้อเพื่อขโมยข้อมูลใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆเพิ่มหรือเปล่า เขาก็จะมีตัวปุ่ม detect นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยที่2นะครับ ถ้าเราลองส่องมาที่บริเวณตรงนี้แถวตัวสาย SATA ครับ มันจะมีตัวการ์ดชิปเล็กๆอยู่การ์ดหนึ่ง ตัวการ์ดตัวนี้จะเป็นการ์ด TPM 2.0 นะครับ เอาไว้สำหรับเหมือนกับเพิ่ม security ในการทำงานบางโปรแกรมมันต้องใช้งานแบบพวก TPM 2.0 ก็มีใส่ติดตั้งมาให้เรียบร้อย และตัวเครื่องตัวนี้เขาจะมีการ built in ลำโพงในตัวนะครับ ซึ่งตัวลำโพงที่เขา build มาให้เนี่ยจะเป็นลำโพงเอาไว้สำหรับการเช็คปัญหาคอมว่าคอมมันแบบเสียหรืออะไรหรือเปล่าเวลาเปิดมันจะมีเสียงดังปี๊บปี๊บบอก อันนี้ก็ทำให้เราแบบค้นหาข้อมูลเวลาเครื่องมันผิดพลาดได้ ซึ่งในนี้ผมเชื่อได้ว่าหลายคนน่ะอยากจะรู้ความแรงกันแล้ว และอยากจะรู้ความร้อนด้วยว่าเครื่องเล็ก ๆ พื้นที่แคบๆการ์ดจอแบบสล็อตเล็กมาก และการ์ดจอเนี่ยสองพัดลมด้วยนะ มันจะร้อนแค่ไหน มันจะแรงแค่ไหน มันจะน่าใช้งานจริงไหม เดี๋ยวเราไปลองประกอบและเรามาลองใช้งานกันดูครับ เพราะผมบอกได้เลยว่าเครื่องนี้เขาทำออกมาเพื่อ AI โดยเฉพาะนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นพวก Microsoft Copilot เอยหรือว่าจะใช้ตัว Intel AI ในการ train เอยแล้วก็ตัว Windows ที่เขาลงมาให้เนี่ย อันนี้เขามีการ build in ตัว Windows นะครับ เป็นตัว Windows 11 Pro ก็คือพร้อมทำงานได้ทุกรูปแบบ เน้น Security ความปลอดภัยสูงที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูความแรงกันครับสำหรับสเปคเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นตัว Core Ultra 7 265 Max TDP ตัวนี้จะอยู่ที่ 65 วัตต์ด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็น CPU ความแรงพื้นฐานตามปกติทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าอยู่ในเคสของเครื่องที่มันค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็จำนวน core เนี่ยจะอยู่ที่ 8P core 12E core 20 thread ด้วยกันความเร็ว CPU เนี่ย boost ได้สูงสุดอยู่ที่ 5.3 กิกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเมนบอร์ด PCIe 5.0 เนาะอันนี้ก็ถือว่าให้มาแบบยาวๆ เผื่อใครอยากจะอัปเกรดนู้นนี้นั้นสามารถอัพได้ แล้วก็ RAM เนี่ยจะเป็น DDR 5 16 กิก bus ความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ 5,600 ด้วยกันนะแต่ว่า CL เนี่ยจะไม่ได้แน่นมาก อันนี้เขาจะใส่มาทั้งหมด 2 แถวด้วยกันเป็นแถวละ8กิกนะครับรวมกันเป็น 16 กิกการ์ดจอ RTX 3050 ถึงแม้ว่า CPU เราจะใหม่แต่การ์ดจอเราเนี่ยก็ยังไม่เสื่อมคลายนะครับก็ใช้ตัวนี้ถามว่ายังเพียงพอไหม ถ้าสมมติคุณใช้งานทั่วไปอะไรต่างๆเนี่ยแค่นี้มันก็ยังเหลือนะครับ เพราะว่ายุคนี้อย่างที่หลายคนรู้กันการ์ดจอเนี่ยราคาค่อนข้างสูง แล้วเอาจริงๆ RTX ทุกซีรีส์เนี่ยมันรองรับ DLSS 4.5 ด้วยดังนั้นตัวนี้ก็ได้อานิสงส์ไปนะครับก็ยังคงแรงอยู่ตัวนี้ก็การ์ดจอจะอยู่ที่6กิกด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว SSD เนี่ย read อยู่ที่ 3,851 write อยู่ที่ 3,452 แล้วก็ Random 4K เนี่ยอยู่ที่ 41.21 นะครับกับ 223.77 ตามลำดับ อันนี้จะเป็นความจุอยู่ที่1 TB ด้วยกัน ทีนี้เรามาลองดูในส่วนของตัว Geekbench 6 กันนะครับ ตัว Geekbench 6 เนี่ย Single Core จะอยู่ที่ 2,865 Multi Core จะอยู่ที่ 16,830 แต้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว V-Ray สำหรับสายทำงาน อันนี้คือข้อดีของเครื่องที่มี CPU แรงมากนะครับ V-Ray เนี่ยได้คะแนนที่ 5,520 แต้มด้วยกัน และในส่วนของ Cinebench 2024 นะครับ ตัวนี้เนี่ยได้คะแนน GPU อยู่ที่ 4,074 แต้ม อันนี้ก็เป็นความแรงการ์ดจอ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 1,547 แต้ม แล้วก็ Single Core เนี่ยได้เกิน 120 เลยนะ ไปเกือบ 130 เลย 127 แต้ม อันนี้ถือว่า Single Core Ultra 7 ตัวนี้แรงพอสมควรเลย และในส่วนของตัว Cinebench R23 นะครับ ตัวนี้คะแนน Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 28,189 แต้ม Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 2,186 แต้ม ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงมาก ถ้าเทียบกับว่าเป็นคอมสำเร็จรูปไซส์ขนาดนี้ถือว่าแรงใช้ได้ครับ ต่อมากับโปรแกรม Blender นะครับสำหรับโปรแกรมนี้เนี่ยเราจะแบ่งคะแนนทั้งหมด 3 ฉากด้วยกัน จะเป็นตัว Monster นะครับได้ที่ 168.22 แล้วก็ตัว Junk Shop ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 95 แล้วก็ 69.9 ด้วยกัน ก็ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรเลยสำหรับการใช้งานพวก Open Data อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเรามาดูกันบ้างนะครับ อย่าง Fire Strike เนี่ยได้คะแนนที่ 12,252 แต้ม Time Spy 5,534 แต้ม Steel Nomad 1,025 แต้ม Speedway 1,171 แต้ม Port Royal 2,898 แต้ม และในส่วนของ CPU Profile นะครับ Max Thread เนี่ยจะอยู่ที่ 12,743 แต้ม แล้วก็ One Thread เนี่ยจะอยู่ที่ 1,200 แต้มด้วยกันก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ ทีนี้เรามาลองดูในส่วนของตัว PC Mark 10 กันบ้างนะครับ test คะแนนทั้งระบบเครื่องนี้เนี่ยได้คะแนนที่ 9,050 แต้มด้วยกัน ก็เรียกได้ว่าข้ามคะแนน 9,000 มาแบบบุดหวิดเลย ก็ถือว่าแรงใช้ได้ทั้งในส่วนของตัว CPU เอง SSD การ์ดจอที่เขาใส่มาถือว่าแรงพอสมควรในการใช้งานแบบเอกสาร Workstation เล็ก ๆ น้อยๆ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้นะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ อันนี้บอกก่อนนะว่าการ test ทดสอบเนี่ยผมจะใช้ในส่วนของตัวการปรับตั้งค่าตัวเครื่องโดยผ่านตัว MSI Center คือเราจะปรับเป็นในรูปแบบของตัว Extreme Performance นะครับ มันจะมีตั้งค่าเซตได้เป็น Extreme Balance Silent อันนี้เราตั้งค่าเป็นในรูปแบบของ Extreme นะแล้วก็ตัวพัดลมอันนี้เราจะไม่ได้ยุ่ง เราจะตั้งค่าเป็นแบบ auto ของเขาเลยนะครับ เราสามารถตั้งค่าปรับความแรงต่างๆ ได้ แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยมันจะมีโปรแกรมหนึ่งครับที่เป็นในส่วนของการ Gen AI ตัวนี้จะเป็นตัว AI Playground สำหรับใครที่แบบว่าเคยไป gen รูปภาพหรือไป gen อะไรต่างๆ ตามเว็บไซต์มาเนี่ยแล้วมันจะต้องเสียเงินเสียเครดิต อันนี้ใครที่ใช้ CPU Intel นะครับคุณสามารถ gen เล่นได้ อย่างเนี้ยผมใช้คำสั่ง prompt นะครับเป็น create image ที่มีมังกรพ่นไฟออกมา แล้วก็อันนี้ gen ออกมาเขาจะใช้ในส่วนของตัว NPU ที่อยู่ในส่วนของตัว CPU Core Ultra ในการ gen เนี่ยอันนี้ก็จะ gen ออกมาได้ทั้งหมด 4 ภาพด้วยกัน ใครที่แบบว่าใช้ Intel อยู่มี NPU คุณลองไปโหลดมาเล่นได้นะครับ อันนี้ก็สนุกสนุกนะครับ ก็เป็นโหมด Create จริง ๆ มันยังมีโหมดแบบหลายโหมดมาก คุณลองไปดูได้แบบถามตอบก็ได้ เรียนรู้อะไรพวกนี้มีเยอะแยะมากมาย ลอง gen ได้แล้วเราก็สามารถเหมือนกับตั้งค่าได้นะว่าจะเอาเป็นแบบ Image Basic Module เราอยากจะ train อะไรต่างๆ ดึงข้อมูลต่างๆเนี้ย อันเนี้ยสามารถทำได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้แล้วไม่ได้ใช้ผ่านคลาวด์เป็นใช้ความแรงผ่านตัว CPU ของตัว Core Ultra เลยครับ ทีนี้เรามาลองดูโปรแกรมตัดต่ออย่างตัว Premiere กันบ้างนะครับ แน่นอนคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันเน้นสำหรับการทำงานเนาะ เรามาลองตัดต่อกันดูว่าตัดเป็นอย่างไรบ้าง ผมมีคลิป 4K นะครับ ความยาวอยู่เฉลี่ยประมาณ 11 นาทีด้วยกัน เรื่องการ preview ผมลองลากดู ถือว่าโอเคนะครับ ถึงแม้ว่าแรมมันจะไม่เยอะ แต่ถามว่าตัดต่อได้ไหม ตัดต่อได้นะครับ ในอนาคตคุณอาจจะแบบไปใส่แรมเพิ่มเพื่อให้มันแบบ ทำงานได้รวดเร็วมากกว่านี้ก็สามารถทำได้ ทีนี้เรามาลอง render กันดูดีกว่านะครับกด Ctrl A Ctrl M นะครับ เลือกเป็นแบบ Match Source H264 แล้วลอง Export กันดูนะครับ ผมว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะให้ดู Resource ของตัวเครื่องด้วยว่าดึงประมวลผลอะไรยังไงบ้างนะครับ แรม 16 กิกกับการตัดต่อคลิป 4K เรามาดูกัน นะครับใช้เวลาในการ render นะ อันนี้คือผมรอให้มันผ่านไปประมาณ 3%นะ จากชั่วโมงกว่าๆที่มันแสดงไว้ก็ค่อยๆ ลดลงมาลดลงมาเหลือแบบ 50 กว่านาทีโอ้โหแล้วก็ยังลงเรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเครื่องนี้แรม 16 กิกถามว่าตัดต่อได้ไหม มันตัดได้นะ คือตอนที่มัน render เนี่ยใช้แรมอยู่ประมาณ 11-12 กิกแค่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอผ่านไปสักพักเนี่ยลงมาเหลือ 10 กิกแล้ว เวลาในการ render ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงบวกลบด้วยกันสำหรับคลิปนี้นะครับเขาใช้ในส่วนของตัว CPU กับตัวการ์ดจอ ซึ่งถ้าลองดูดีๆเนี่ยการ์ดจอดึงเยอะมากเลยนะ CPU นี่ดึงไม่เยอะมากเท่าการ์ดจอก็ render ได้อยู่ประมาณนี้สำหรับคลิป 4K ความยาวประมาณ 11 นาทีครับ ลองมาดูกับการเล่นเกมกันบ้างนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเล่นเกมสักเท่าไหร่หรอก แต่ผมเห็นมันมีการ์ดจอแยกก็เลย ลองดูนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยผมเอามาเล่น Delta Force ครับอ่ะดู setting กันก่อนนะครับ กราฟิกผมจะปรับไว้ที่เป็นแบบ Full Screen Full HD นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบ Full HD เนาะ แล้วก็กราฟิกเนี่ย Ultra นะครับ ในส่วนของตัวSuper Resolution เปิด DLSS Quality ไว้นะครับ แต่ว่า Frame Gen เนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าตัว RTX 3050 มันไม่รองรับ Reflex Low Latency อันนี้ก็มีเปิดเอาไว้นะครับ ดังนั้นเราจะมาลองดูกันว่าการเล่นเกมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Delta Force นะครับ 76 frame rate นี่ ก็ถือว่าเล่นได้นะ Full HD ไม่ได้ย่ำแย่อะไรสำหรับการเล่นเกม เพราะว่าพอมันมีการ์ดจอแยกอ่ะ มันโอเคมาก ๆ เลยนะครับ นี่ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮึบ70 กว่า frame rate ครับผม ส่วนเรื่องความร้อน 77 องศาสำหรับการ์ด CPU อยู่ประมาณ 72 นะครับผมก็ใช้ได้นะไม่แย่ อุ้ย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  CPU ก็ดึงไฟ 65 วัตต์ตามสเปคตัวเลขที่เขาเคลมไว้ ส่วนการ์ดจอกินอยู่ประมาณ 68 ถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างประหยัดไฟ ผมใช้คำพูดว่าประหยัดไฟประหยัดพลังงานเวลาคุณใช้งานทั่วๆไปอะไรเงี้ย ก็ใช้งานได้เหลือๆนะครับ สเวฟนี่70 80พูดง่ายๆว่าเครื่องนี้เป็นคอมทำงานที่คุณสามารถเล่นเกมตอนพักเที่ยง ตอนเลิกงานตอนอะไรต่างๆเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ RTX 3050 ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ในยุคนี้ก็ยังถือว่าแรงจนเล่นเกมใหม่ๆได้อยู่ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว MSI Pro DP 80 AI เครื่องนี้ครับ เรื่องของความแรงเรื่องของ performance เรื่องของการทำงานเอาจริงๆ ผมว่ามันโอเคมากๆเลยนะ โดยเฉพาะตอนที่แบบเราไปลองพวกตัดต่ออะไรเงี้ยจริงๆ ผมมีลองดูtemp มันก็โอเค หรือว่าในขณะที่แบบผมลองเอาไปเล่นเกมนะ อย่างเช่น Delta Force อะไรเงี้ยความร้อนมันก็ไม่ได้ร้อนนะ แล้วพวกโปรแกรม V-Ray โปรแกรม Cinebench สำหรับสายทำงานเงี้ยมันก็สามารถรันผ่านได้หมดแต่สิ่งที่น่าจะประทับใจที่สุดก็เป็นในเรื่องของ AI เนี่ยแหละครับที่มันสามารถทำแบบใช้งานของตัว Intel ที่สามารถ gen ออกมาก็ได้ หรือว่าถ้าใครใช้ Windows ที่แบบต้องการใช้ Copilot ตัวเนี้ยมันก็จะมีตัว CPU ที่ช่วยประมวลผลต่างๆ มันสามารถแบบเรียกใช้งานพวกฟังก์ชันของ Copilot ได้ออกมาเต็มรูปแบบอันนี้ก็ลองใช้งานกันดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้หลายคนอาจจะงง อ้าวพี่แล้วคอมหายไปไหนตอนแรกวางตั้งอยู่ อันเนี้ยจริง ๆ แล้วตัวเคสเนี่ยเขาสามารถวางได้หลายแบบนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องวางตั้งด้านข้างอย่างเดียว มันอาจจะดูเกะกะพื้นที่ ตอนแรกที่ผมจัดโต๊ะคอมเนี่ยผมจะมีตัวขาที่เอาไว้ turn ใช่ไหมเพราะโดยปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบใช้จอสูงนิดนึง เพราะว่าผมเป็นคนที่ตัวค่อนข้างสูง เวลาที่แบบตั้งตรงปกติเนี่ยผมจะต้องมองก้มแล้วมันจะปวดคอ เราสามารถวางเคสคอมเป็นแนวนอน แล้วเอาตัวจอเนี่ยวาง turn ขึ้นไปได้เลยนะครับ มันก็จะสามารถเป็นเหมือนกับแท่นที่เอาไว้รองหน้าจอคอม แล้วก็เป็นตัวคอมที่อยู่ด้านล่างเวลาอยากจะใช้งานอย่างเช่น อยากจะอ่านแผ่นซีดีเงี้ยกดมาวางได้เลยนะครับ มีพอร์ตการใช้งานอะไรต่างๆ ที่เรียกว่ามันดูมินิมอลมากๆนะครับ ก็ลองดูแล้วกันครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของคอมประเภทนี้อย่างที่ผมบอกไปเรื่องของการรับประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น on-site service pack up and return นะครับ ก็คือเขาสามารถมาแบบส่งเคลมเก็บปุ๊บแล้วนำกลับไปซ่อมแล้วก็ส่งกลับมาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนราคาเครื่องนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 34,000 บาทด้วยกัน ซึ่งถ้าซื้อจริงเนี่ยราคาก็จะถูกกว่าย่อมเยาวกว่าอันนี้ลองไปดูตามส่วนลดต่างๆของหน้าร้านกันดูนะครับว่าเขาจะลดเหลือเท่าไหร่ยิ่งถ้าสมมติคุณบอกว่าซื้อไปทำโปรเจกต์ซื้อไปทำออฟฟิศเนี่ยเขาก็มีราคาพิเศษให้คุณลองดูเอาละกันนะครับแถมผมบอกเลยนะ เครื่องนี้ได้รางวัล Red Dot Award ในปี 2025 เป็นผู้ชนะด้วยเรื่องของดีไซน์สวยงามมากๆ ลองดูละกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ